แนวโน้มหุ้นไทยบ่ายนี้นะคะ จะมีโอกาสขึ้นมายืนอยู่เหนือ 1,300 ได้ไหมพูดคุยทิศทางหุ้นไทยบ่ายนี้กันนะคะ แล้วก็ระหว่างที่พูดคุยกับนักวิเคราะห์ก็เปิดสาย 1 สายโทรเข้ามาได้เลยเหมือนกัน เช่นกันนะคะ ที่เบอร์เดิมค่ะเดี๋ยวจะขึ้นเบอร์ที่หน้าจอนะคะ พูดคุยกับรองกรรมการผู้จัดการจากบล.คันทรี่กรุ๊ปนะคะ อยู่ในสายกับคุณรณกฤต สารินวงศ์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ หุ้นไทยในช่วงบ่ายมีโอกาสฟื้นตัวไหมคะคุณรณกฤตคะ
ก็น่าจะอยู่ในกรอบนะฮะกรอบแคบๆแต่ว่าก็ผมมองแนวโน้มว่า
ค่ะ
น่าจะย่อๆตัวนะครับย่อๆตัวโดยมีแนวรับอยู่ที่ 1,295 นะฮะ
ค่ะ
แนวต้านก็ 1,1305 คือวิ่งแคบอยู่ในกรอบอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
นะฮะ
มันยังไม่มีปัจจัยใหม่ๆเข้ามาหนุนตลาดใช่ไหมคะช่วงนี้
ปัจจัยส่วนใหญ่ในช่วงนี้ที่ออกมาเนี่ยก็จะเป็นปัจจัยในเชิงลบนะครับ
ค่ะ
แล้วก็สิ่งที่เรากังวลเพิ่มก็คือเรื่องของ พายุเฮอริเคนที่สหรัฐเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
อาจจะมีผลทำให้ GDP ของอเมริกาเนี่ยชะลอตัวแล้วก็อาจจะเป็นปัจจัยที่เข้ามากระทบตลาดหุ้นในช่วงนี้ครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นกลยุทธ์ในช่วงนี้ทางคันทรี่กรุ๊ปแนะนำนักลงทุนยังไงคะ
ยังคงเน้นให้ลดน้ำหนักหุ้นใหญ่แล้วก็เก็งกำไรเฉพาะหุ้นเล็กครับ
ค่ะ เก็งกำไรเฉพาะหุ้นเล็กก่อนที่จะไปเจาะนะคะ เปิดสาย 1 สายค่ะ โทรเข้ามา 023383831 ถึง 3 นะคะ ไปที่สายของคุณประเสริฐค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีทั้งสองท่านครับ
เชิญค่ะ
ครับ จะขอถามสองตัวครับ ตัว RS กับ CIMBT นะครับ ว่ายังเข้าลงทุนได้ไหม แล้วควรรับที่ราคาเท่าไหร่อะครับ
ค่ะ
เพราะเห็น RS นี่ราคาลงมาเยอะนะครับ
ค่ะได้ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ
RS เป็นตัวที่ปีนี้ดีครับ นะฮะเป็นปีที่ค่อนข้างดีของเขานะฮะถ้าเกิดจะรับ RS เนี่ย ก็ราคาแถวนี้ เราอาจจะตั้งรับย่อนิดนึงเหตุผลของการที่ราคาลงมาเนี่ยผมเข้าใจว่า ราคาหุ้นของ RS ในช่วงที่ผ่านมาขึ้นมาเยอะนะครับขึ้นไปถึง6 บาทกว่า
ค่ะ
นะฮะก็อาจจะมีการ take profit บ้างเพราะว่านักลงทุนอาจจะเริ่มไม่มั่นใจว่าตลาดโดยรวมจะทรงตัวได้หรือเปล่า ก็เลยเริ่มมีการ take profit ของคนที่มีต้นทุนต่ำและมีกำไรเยอะนะครับแต่โดยรวมก็ถือว่า RS ปีนี้เป็นปีค่อนข้างดีนะฮะ ถ้าจะรับนะครับ แนวประมาณสัก5บาท30กำลังดีนะฮะ
ค่ะ
ส่วน CIMBT เนี่ยผมทางเราไม่ได้ cover ในเรื่องของพื้นฐานนะครับ
ค่ะ
ให้เป็นแนวโน้มในเชิงที่เข้าไปก็เก็งกำไรไปแนวต้าน2บาท80ครับ
ได้ค่ะ 2.80 บาทแนวต้านใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับ
ค่ะ 2.80 บาทนะคะ สำหรับ RS แนวรับอยู่ที่ 5.30 บาทนะคะ ค่ะ ส่วนหุ้นเก็งกำไรที่คุณรณกฤตมองว่าถ้าจะซื้อขายระหว่างวันได้เด่นๆ ทางคันทรี่กรุ๊ปแนะนำตัวไหนคะ
มีหุ้นในกลุ่มรับเหมาก่อสร้างตัวหนึ่งที่มองว่า ราคาหุ้นยังไม่สะท้อนปัจจัยพื้นฐานนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ผลประกอบการน่าจะออกมาค่อนข้างโดดเด่นนะครับเนื่องจากว่ามีงานในมือรับรู้งานในมือค่อนข้างเยอะ หุ้นตัวนี้คือหุ้นบริษัทก่อสร้างที่เรียกว่า Focus Development นะครับตัวย่อคือ Focus นะฮะ
ค่ะ โฟกัสนะคะ
เราประเมินว่าอัตราการกำไรของบริษัทเนี่ยน่าจะทำให้ราคาหุ้นที่เหมาะสม ควรจะไปถึงประมาณ5บาทกว่า
ค่ะ
ราคาปัจจุบัน3บาท90นะครับผมว่าหุ้นตัวนี้ยัง under value ในการ
ค่ะ
trading นะครับมีแนวต้านสำคัญคือ4บาท20ผมว่าหุ้นตัวนี้น่าซื้อครับ
ค่ะ จุดถอยอยู่ที่เท่าไหร่คะตัวนี้
ครับ
cut loss
จุด cut loss หลุด3.80 บาทครับ
ค่ะ3.80 บาทนะคะส่วนหุ้นในกลุ่มของพลังงานกับปิโตรเคมีดูเหมือนว่าราคาเริ่มวิ่งบางตัวคุณรณกฤตมีมุมมองกลุ่มนี้ยังไงบ้างคะ
ครับ ผมคิดว่าคงเป็นการสลับตัวจากแบงก์เข้ามาพลังงานแต่ก็ขึ้นมา3วันแล้วเริ่มพักตัวแล้วนะครับ
ค่ะ
คือหุ้นพลังงานก็ตามเนี่ยเรายังคงมองว่าถ้านักลงทุนจะเล่นเนี่ยเล่นช่วงลงเยอะๆแล้วซื้อคืนไปแต่ก็ถือได้ประมาณ 2-3 วันแค่นั้นเองครับยังไม่แนะนำให้ซื้อเพื่อการลงทุนครับ
ค่ะเด่นๆในกลุ่มนี้ช่วงวันนี้มีตัวไหนน่าเข้าบ้างคะ
เด่นๆถ้าเกิดดูตอนนี้เนี่ยนะครับคงต้องไปเล่นที่โรงกลั่นเพราะว่าโรงกลั่นยังมีเรื่องผลประกอบการ
ค่ะ
ไตรมาส 3นะครับเก็งอะไรอยู่มีตัวหนึ่งที่ยังไม่วิ่งเลย
คือ
คือตัวเอสโซครับ
เอสโซยังไม่วิ่งนะคะ
ครับตัวนี้ผมว่าน่ารอ
บางจากวิ่งแล้วค่ะ เอสโซราคาหน้ากระดานรับได้เลยนะคะ
น่าสนใจครับมีจุดในการ
ค่ะ
cut นะครับซื้อตรงนี้ไม่เป็นไรซื้อไปนะครับ
ค่ะ
ถ้าหลุด10.40 บาทต้อง cut ครับถ้าไม่หลุดไม่เป็นไรครับ
หลุด10.40 บาท cut นะคะ แนวต้านอยู่ที่เท่าไหร่คะเอสโซ
แนวต้านช่วงสั้นมองไว้ที่11.50 บาทครับ
11.50 บาทแต่ว่าถ้าหากว่ารอเรื่องของการประกาศผลประกอบการก็ถือได้เช่นกัน
น่าจะดีเพราะว่าผลประกอบการในไตรมาสที่ผ่านมาในเขาตัวหนักนะครับเพราะฉะนั้นไตรมาสนี้ส่วนใหญ่คาดกันว่าจะกลับมาเป็นบวกนะครับ
ค่ะได้ค่ะวันนี้ขอบพระคุณคุณรณกฤตมากเลยนะคะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณรณกฤต สารินวงศ์นะคะจากบล.คันทรี่กรุ๊ปค่ะแนะนำหุ้นเด่นในวันนี้นะคะก็คือโฟกัสนั่นเองนะคะสำหรับโฟกัสค่ะแนวรับสำคัญนะคะจะอยู่ที่3บาทราคาหน้ากระดาน3.90 บาทนะคะรับที่3.80 บาทค่ะแล้วก็แนวต้านจะอยู่ที่4.20 บาทนะคะโอกาสที่ราคาจะขึ้นไปเทียบเท่ามูลค่าที่5บาทมีสูงพอสมควรแล้วก็ยังไม่ค่อยวิ่งด้วยนะคะเป็นหุ้นแนะนำจากคันทรี่กรุ๊ปวันนี้นะคะ